ขึ้นเลยครับ
หาไม่เจอ โอเค มา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ อ้อยเอารถสีแดง เหมาะกับวันอาทิตย์มาก วันอาทิตย์ต้องสีแดงใช่ไหมคะ แล้วที่พิเศษกว่าคันนั้นคันนี้คือ MG ZS ค่ะ รุ่นท็อปสุดสเปคแน่นๆ และที่สำคัญค่ะ Minor Change แล้วนะคะ สภาพสวยแน่นอน เพราะว่าเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยค่ะ สดๆ ร้อนๆนะคะ คันนี้อ้อยยังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะ ยังไม่ได้ล้างเลยด้วยซ้ำข้างในนะคะ ยังมีฝุ่น มองที่ตัวรถยังมีฝุ่นอยู่เลยนะคะ ตรงเนี้ยรีบเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะ ยังไงสำหรับลูกค้านะคะที่หา MG ZS อยู่นะคะ สเปคแน่นๆ ตัวท็อปเลยด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อย่างที่บอกว่า Minor Change แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นโฉมปัจจุบันเลยค่ะ ขับไปนะคะ สภาพเหมือนป้ายแดงแน่นอนค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันใกล้ๆกันเลยนะ มาดูกันที่สเปคด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าค่ะจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ก็คือให้แสงสีขาว แสงสีขาวเนี่ยข้อดีคือเวลาที่เปิดไฟตอนกลางคืนนะคะ จะส่องสว่างได้ชัดเจนแล้วก็สว่างมากๆเลยค่ะ มีไฟ Daytime Running Light มาด้วยนะคะ นี่เลยสวยงามมากๆ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกค่ะ สวยงามมากเลยนะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นการดีไซน์แบบใหม่เลยค่ะ เป็นกระจังเป็นช่องรับลมที่เป็นสีเงินเอ้ยขอโทษค่ะ สีดำออกสีดำเงาๆนะคะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะคะ สีเงินแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ MG ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็กล้องหน้ารถค่ะ นี่เลยเห็นไหมเอ่ยกล้องหน้ารถนะ ช่วยคือขับดี กล้องชัดคือชัดจริงค่ะ เพราะว่าคันนี้ได้แอบเอาไปลองขับมาแล้วด้วยนะคะ ก็ทุกอย่างสมรรถนะโอเคมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะ ลูกค้าที่หาอยู่นะ ยังไงลองดูนะคะ ทักเข้ามาในเพจก็ได้ค่ะ หรือว่าทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ฝ่ายขายติดต่อไปนะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ล้อจะเป็น two-tone แบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อสีดำตัดกับสีเงินค่ะ ซีรีส์ยางนะคะจะเป็น 21555 R17 นะคะ สภาพยางบอกเลยว่าใหม่นะคะ ดูจากยางได้เลยนะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆเลยนะ ได้มาแบบนี้รีวิวแบบนี้เลยนะคะ ตรงซุ้มล้อขอโทษนะคะ เดี๋ยวซูมล้อให้ดู ก็จะเป็นเส้นสีดำอย่างนี้เลยนะคะ เป็นสีดำออกดำด้านๆนะคะ ไม่ใช่ดำเงานะ ด้านในไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าตัวสีแต้มจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะ เพื่อนๆดูกันได้เลยนะ สีแต้มโรงงานยังอยู่ครบนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีการรั่วซึมนะคะ ด้านในนะ โอเค ด้านข้างนะคะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ วิ่งเป็นเส้นแบบนี้เลย แต่ไม่ได้เป็น LED นะคะ ก็จะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ตรงนี้นะ คิ้วกันศาสตร์มีการติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรโล rack หลังคาด้วยนะคะ ก็ดูสปอร์ตดูสวยงามดีค่ะ กุญแจนะคะได้มาทั้งหมด 2 ดอกค่ะ มีทั้งหลักทั้งสำรองแบบนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งในความพิเศษของเขานะ คืออ้อยชอบตรงการดีไซน์ตรงมือจับของเขานะคะ ด้านบนเป็นโครเมียมค่ะ ตรงมือจับด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย คือโครเมียมเนอะมันเป็นรอยนิ้วได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาเปิดรถนะคะ หรือปิดรถเนี่ย ก็สามารถกดปุ่มล็อกกับปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยนะคะ มาดูภายในกันว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ ภายในนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ มากับคิ้วโครเมียมสีออกเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ สภาพใหม่ ๆ เลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็เรามาต่อกันที่โครงสร้างนะมา โครงสร้างด้านหน้านะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ ระบุหมายเลขตัวถังนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ชัดเจนมากๆค่ะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังหารถ MG ZS นะคะ สเปคตัวท็อปอยู่นะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ หรือมีเพื่อนนะคะ ที่กำลังหาอยู่ก็แนะนำมาหาเราได้เลยนะคะ ร้านของเรานะคะ ย้ายมาอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ชื่อตลาดเบนชัวค่ะ เข้ามาจะเจอณัฎฐาออโต้เลย แต่ตอนนี้คือป้ายเรายังทำไม่เสร็จนะคะ เพิ่งย้ายเข้ามาก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินทางมาสามารถโทรสอบถามเส้นทางได้โดยตรงเลยค่ะ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปเลยนะคะ อันนี้แอบเห็นนะ มันน่าจะเป็นเหมือนแบบ คือตอนที่ออกจากห้างป้ายแดงมาค่ะ เป็นสติกเกอร์ที่แปะคาดไม่ให้กดรถกระจกลงมา แล้วมันน่าจะละลายตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้อง ขัดให้นะคะ ก็คือเจอตำหนิตรงนี้จุดหนึ่งนะ อันนี้คืออ้อยบอกเพื่อนๆตรงๆเลย ถ้าเจอตรงไหนเราดูไปด้วยกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ โครงสร้างด้านหลังนะคะ นี่เลย โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะ สีสวยงามมากๆค่ะ ยังไม่เจอตำหนิสีนะคะ ฝาถังน้ำมันของคันนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับคนขับนะคะ น้ำมันที่เติมจะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ จะรองรับเป็นเบนซินค่ะ มาต่อกันที่ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็ดีไซน์มาเป็นแบบใหม่เลยนะคะ Minor Change แล้วไฟท้ายดีไซน์มาเป็นแบบใหม่เป็น LED นะคะ สวยงามมากๆ ลูกค้าที่หาอยู่นะบอกเลยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หลังมาให้นะคะ ทั้งหมด 1 2 3 3 จุดเหรอ ใช่ เซ็นเซอร์ด้านหลังทำไมถึงมี 3 จุด โอเค เซ็นเซอร์ด้านหลังมีทั้งหมด 3 จุดนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ก็มีทั้งเซ็นเสียงเตือนแล้วก็ภาพให้เห็นชัดเจนแม่นยำค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ วิธีการเปิดคือโลโก้ MG ใช่ไหมคะ เพื่อนๆกดเข้าไปเลยแล้วดึงขึ้นได้เลยค่ะ ท้ายรถนะคะมีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมาก อยากให้เห็นตรงตัวพื้นสักหลาดตรงนี้นะคะ ยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะขุยผ้าเลยคือใหม่มากจริงๆค่ะคันนี้ สภาพสวยๆใหม่ๆเลยค่ะ มาพร้อมกับแผงกั้นสัมภาระท้ายนะคะ ก็เวลาที่เราวางของเก็บของนะคะ ที่สำคัญใช่ไหมคะกันคนด้านนอกมองเห็นก็สามารถปิดแผ่นสัมภาระอันนี้ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะนี่เลยนะน็อตฝาท้ายน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ การันตีน็อตเดิมนะ ยังมีเห็นคราบฝุ่นเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างเลย คือได้มาก็เอามารีวิวเลยเห็นวันอาทิตย์นะคะเผื่อบางคนกำลังตามหารถอยู่นะคะ ก็ลองแวะเข้ามาดูที่ณัฎฐาออโต้ได้เลยค่ะ มีรถให้เลือกหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ประตูบานต่อไปนะคะ จะเป็นแผงข้างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างเหมือนเดิมค่ะ อ้อยดึงให้ดูทุกบานนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้เลยนะคะ เห็นโครงสร้างนะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับเลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ ประตูนะคะ ดีไซน์มาสวยงามมากๆ แล้วก็ตัว smart keyless อะค่ะ มีทั้งหมด 2 ฝั่ง แล้วก็ฝาท้ายสามารถใช้งานตัว smart keyless ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋าเลยนะ มาต่อกันที่ ประตูบานสุดท้ายนะคะ นี่เลย ประตูบานสุดท้ายนะคะ สภาพใหม่ๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูแล้วนะคะ พูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ นี่เลยโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ จากโรงงานนะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมจากโรงงานหมดเลยนะคะ ทั้งคัน เครื่องยนต์คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซิน 114 แรงม้านะคะ ก็คือจริงๆแล้วถามว่าได้ทั้งความแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่าอันเนี้ยไปวิ่งมาก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะกับการที่จ่ายไปนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอ้อยเปิดฝากระโปรงให้ดูโครงสร้างกันนะคะรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้เลย โอเค วิธีการเปิดฝากระโปรงก็คือดึงสลักจากด้านในนะคะ แล้วก็ยกฝาตัวฝากระโปรงขึ้นนิดนึงดันไปทางด้านขวานะคะ แล้วยกเลยนี่ห้องเครื่อง ห้องเครื่องใหม่มากค่ะ ห้องเครื่องนะคะ ใหม่ๆเลยนะเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยสีแต้มจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างยังมีอยู่ครบอยู่เลยนะ โครงสร้างด้านหน้านะคะน็อตฝากระโปรงน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขนะ ไล่มาที่ซุ้มล้อนะคะ ไฟหน้านะคะคานหน้าทุกอย่างสติกเกอร์มอก.
ยังอยู่ครบนะคะยังคงสภาพที่สมบูรณ์เหมือนใหม่ป้ายแดงมากๆเลยค่ะแต่ราคาประหยัดนะคะ ได้ราคามือสองแต่สภาพป้ายแดงเอ๊ะยังไง คุ้มยิ่งกว่าคุ้มโอเค มาค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันนะคะมาดูฟังก์ชันกันมันมีฟังก์ชันอย่างหนึ่งที่อ้อยอยากลองให้เพื่อนๆดูกันเดี๋ยวตามอ้อยเข้ามาเลยค่ะ ภายในตัวรถนะคะคือดีไซน์มานะคะจะเป็นสีดำตัดกับสีนี้ คือจะมันไม่กึ่งน้ำตาลนะมันสีคล้ายๆสีออกสีกาแฟเหรอคะมันออกน้ำตาลเข้มๆอะค่ะนะคะก็คือภายในดีไซน์มาเป็นหนังหมดเลยเป็น two-tone ทั้งคันเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะแสดงผลทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยซึ่งฟังก์ชันเนี่ยอ้อยบอกเลยว่าครบมากๆสตาร์ทรถมานะคือเขาก็จะบอกเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่อุณหภูมิด้านนอกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้คือมีการบอกฟังก์ชันทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ระบบที่อ้อยบอกว่ามันว้าวคือนี่เลยเดี๋ยวดู สวัสดีเดี๋ยวนะคะอันนี้เดี๋ยวเปิดหลังคา เปิดหลังคาถ้าเราบอกเขาว่าให้เขาเปิดหลังคาปุ๊บเขาจะสามารถเปิดหลังคาให้เราเลย เอาใหม่ เปิดหลังคา นี่เพื่อนๆเห็นไหมมันว้าวมากคือเอ้ยมันเจ๋งคือเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพยายามจะพูดหรือบางคนถ้าใช้เป็นฟังก์ชันภาษาอังกฤษก็อาจจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของอ้อยอะเลือกตั้งค่าเป็นภาษาไทยก็เลยสามารถพูดภาษาไทยกับเขาได้เป็นไงล่ะฟังภาษาไทยรู้เรื่องด้วยเจ๋งไหมโอเคตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเหมือนกันค่ะก็คือปุ่มเปิดปิดหลังคานะคะก็คือสามารถทำแมนนวลได้จากตรงนี้เหมือนกันค่ะหรือเราจะใช้การสั่งปิดหลังคาจากเสียงแบบที่อ้อยพูดแบบเมื่อกี้ก็ได้เหมือนกันนะคะโอเคหน้าจอทัชสกรีนเนี่ยอ้อยมองว่ามันมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะมองเห็นชัดเจนมากๆนะคะเวลาที่เรามองเข้าไปเนอะฟังก์ชันใช้งานง่ายไม่ได้ดูซับซ้อนอะไรเลยนะคะคือเลือก map ก็คืออยู่ที่แบบ ก็ใช้งานง่ายเพราะว่าได้ลองเล่นลองกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างคือมันโอเคมากๆถัดมานะคะก็จะมีช่องใส่ชาร์จไฟ2ช่องนะคะเกียร์ ตั้งค่ากล้องเนี่ยหมุน360องศาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถกดตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลยนะคะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะช่องเก็บของ ว้าวมากๆรถก็จะมีฝุ่นนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่ก็อย่างที่บอกค่ะว่ารถเพิ่งเข้าเลยอ้อยยังไม่ได้มีการล้างหรือสปาทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะมาต่อกันที่ด้านหน้าของอ้อยนะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายก็เป็นระบบไฟฝั่งขวาเป็นระบบปัดน้ำฝนนะคะระบบคันนี้เดี๋ยวให้พี่ตากล้องเลื่อนมานะคะจะเป็นระบบ push start นะคะ นี่เลย จะเป็นระบบ push start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะ อีกอย่าง
มี cruise control นะ
แล้วก็มีระบบ cruise control ด้วยนะคะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ ก็ล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยค่ะเพื่อนๆ ใครดูอยู่นะ เห็นไหมฟังก์ชันเยอะขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งอยากให้ดูเบาะด้านหลังมากๆเลย เดี๋ยวให้พี่ตากล้องเปิดแล้วให้ดูนะคะ หัวเบาะยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยค่ะ หัวเบาะยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะ ยังใหม่แบบ ใหม่แบบไม่รู้จะพูดยังไง คือแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ แล้วก็มีตัว ISOFIX ด้วยนะคะ ช่วยล็อกเขาเรียกว่าอะไรนะ คาร์ซีทของลูกน้อยเรานะคะ เมื่อกี้บอสบอกว่ามีอะไรนะคะ อ่ะด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องเสียบ USB ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยนะ ฟังก์ชันครบครันราคามือสอง สภาพใหม่ๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงตามอ้อยลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันนะคะ ใช้เวลามาพอสมควรก็คือจริงๆแล้วรีวิว MG เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่รีวิวนะคะ ถ้าพูดอะไรผิดไปจริงๆอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้แบบอยากให้เพื่อนๆดูแบบความสดและจริงนะคะ ไม่ได้มีการตัดต่อ ไม่ได้มีการแบบว่าเตรียมอะไรกันมาเลย เจอตำหนิก็เจอลืมพูดตรงนี้ก็คือลืมจริง ๆนะคะโอเค เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งรถที่อ้อยเอามานะคะ จะเป็น MG ZS นะคะ ตัว X Plus นะคะ ปี 2021 ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าไมล์วิ่งมันน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ราคานะคะ ป้ายแดงนะคะ คันนี้อยู่ที่ 799,000 วันนี้อ้อยเอามาขายเพียงแค่ 639,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีค่ะ ดอกเบี้ยค่ะ 0%นะคะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ 1 ปีแรกค่ะ หรือค่ะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญา 2.79%ให้นานสูงสุดถึง 5 ปีเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากขับก่อนผ่อนที่หลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันค่ะ หรือค่ะอยากขับอยากผ่อนสบายๆยาวนานได้สูงสุดที่ 84 เดือนกันเลยค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ แล้วโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดได้แคมเปญเดียวกันเลยค่ะ เรายังมีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านอีกค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ดูคลิปนี้แล้ว อยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมสามารถ add เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ เพราะบางทีอ้อยอาจจะลืมรีวิวตรงนี้หรือเปล่าอยากเห็น option ตรงนี้อะไรอย่างนี้ สามารถรีวิวได้เลยค่ะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062-564-6455 ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทาง Facebook Fanpage YouTube เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยจริงๆค่ะ เพราะว่าใหม่มากค่ะกับการรีวิว MG นะคะ ก็ถือว่าสมรรถนะกับราคาถือว่าคุ้มค่ากับการเงินที่จ่ายไปมากๆเลยนะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ